สวัสดีค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในวันที่เราแก่ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการล้มว่าทำไมผู้สูงอายุต้องระวังการล้มมากที่สุด ในคลิปเก่าๆนะคะ ดิฉันได้พูดถึงเรื่องอาการเวียนหัวบ้านหมุน เป็นสัญญาณเตือนบอกโรคอะไรบ้าง รวมถึงความดันสูงก็ดี ที่เป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุที่ทุกบ้านจะต้องเจอ หรือแม้แต่เรื่องของปัญหาข้อเข่าเสื่อม หากท่านสนใจ ท่านสามารถเข้าไปในช่องของดิฉันเพื่อดูคลิปเก่าๆ ในคลิปต่างๆที่ว่ามานี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาคุยเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่คนเราพอโตขึ้นแล้ว ต้องเตรียมตัวนั่นก็คือการล้ม หลายๆคนอาจคิดว่าการล้มมันเป็นเรื่องปกติ ใครๆก็ล้มได้ตั้งแต่เด็กจนแก่ แต่รู้ไหมคะว่าสำหรับคนเราเมื่อโตขึ้น อายุเยอะขึ้น การล้มนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย มันสามารถอันตรายถึงชีวิตได้จริงๆ ในคลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมคนแก่ถึงต้องระวังการล้มเป็นพิเศษ มีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เราล้มง่ายขึ้น และที่สำคัญที่สุดเราจะป้องกันการล้มได้อย่างไร ตอนที่หนึ่ง ทำไมคนแก่ถึงล้มง่าย พอเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่ว่าจะป่วยหรืออะไร แค่มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ก่อนอื่นเลย กล้ามเนื้อของเราจะค่อยๆอ่อนแอลง แข็งแรงน้อยลง เหมือนยางรถที่ใช้มานานๆ มันจะแข็งขึ้น ยืดหยุ่นน้อยลง กล้ามเนื้อของเราก็เหมือนกันค่ะ พอแก่ตัวขึ้นมันจะไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มสาว แล้วก็เรื่องการทรงตัวค่ะ ตอนเราเป็นหนุ่มสาว เราสามารถเดินบนขอบคอนกรีตแคบๆได้ไม่ ไม่หกล้มนะคะ แต่พอเราแก่ขึ้น ระบบการทรงตัวในหูของเราก็ทำงานช้าลง ทำให้เวลาเราเผลอเซหรือมีอุปสรรคหน่อย เราก็จะทรงตัวไม่อยู่นั่นเอง การมองเห็นก็สำคัญมากค่ะ ตาพอแก่ขึ้นมองไม่ค่อยชัดเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในที่มืดหรือแสงน้อย บางทีก็มองไม่เห็นขั้นบันได มองไม่เห็นของที่วางอยู่บนพื้น ก็เลยเดินเซ แล้วก็ไปล้มนั่นเองนะคะ มีการศึกษาพบว่าผู้สูงอายุหนึ่งในสามคนจะล้มอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีและอายุยิ่งเยอะ โอกาสการล้มก็จะยิ่งสูง เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น เหตุผลเพิ่มเติมที่ทำให้การล้มเกิดขึ้นง่ายก็คือ ยาที่เรากินก็มีผลค่ะ โดยเฉพาะยาที่ทำให้เวียนหัว ง่วงนอนหรือความดันโลหิตต่ำ เวลาลุกขึ้นเร็วๆ ก็อาจจะเวียนหัวล้มได้ ถ้าใครกินยาหลายชนิดต้องระวังให้มาก โรคบางอย่างก็ทำให้ล้มง่าย เช่น โรคเบาหวาน ที่ทำให้เท้าชา รู้สึกน้อย เวลาเหยียบอะไรก็รู้สึกไม่ทัน ข้อเข่าเสื่อมที่ทำให้เดินไม่มั่นคง หรือพวกโรคพาร์กินสันที่ทำให้ร่างกายไม่อยู่นิ่งจะรู้สึกแกว่งไปแกว่งมานะคะ ตอนที่สอง ทำไมการล้มถึงอันตราย หลายคนอาจคิดว่าล้มไปแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ แต่จริงๆแล้วสำหรับคนแก่การล้มมันอันตรายมากเลยนะคะ กระดูกก็หักง่าย พอเราแก่ขึ้นกระดูกของเราก็จะบางลง เปราะขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือน กระดูกจะบางเร็วกว่าผู้ชาย เพราะฮอร์โมนเปลี่ยนไป เวลาล้มกระดูกที่หักง่ายที่สุดก็คือกระดูกสะโพก กระดูกข้อมือ และกระดูกสันหลัง การหักกระดูกสะโพกนี่ร้ายแรงมากเลยค่ะ บางคนอาจต้องผ่าตัด นอนโรงพยาบาล การบาดเจ็บที่สมอง นี่คือส่วนที่น่ากลัวที่สุดเลยค่ะ ถ้าล้มแล้วหัวฟาดพื้น อาจจะเกิดเลือดออกในสมอง หรือสมองบวม ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ แม้แต่การล้มที่ดูไม่แรง ถ้าหัวโดนพื้นก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่สมองได้ ผลกระทบต่อจิตใจ หลายคนที่เคยล้มแล้วจะกลัวล้มอีก ทำให้ไม่กล้าออกไปข้างนอก ไม่กล้าเดิน ไม่กล้าออกกำลังกาย นั่งอยู่แต่กับที่บ้าน แต่ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย กล้ามเนื้อก็จะยิ่งอ่อนแรง การทรงตัวยิ่งแย่ลง กลับกลายเป็นว่ายิ่งกลัวการล้ม ยิ่งล้มง่ายขึ้นไปอีกนะคะ ตัวเลขที่น่าตกใจ จากสถิติพบว่าในผู้สูงอายุที่ล้มประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการบาดเจ็บร้ายแรง และ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเสียชีวิตจากการล้ม แค่อยู่โรงพยาบาลนานๆ ก็ทำให้กล้ามเนื้อลีบเร็ว สุขภาพแย่ลงชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ ตอนที่สาม สาเหตุการล้มในชีวิตประจำวัน มาดูกันนะคะว่าเหตุการณ์ล้มส่วนใหญ่เกิดจากอะไร เพื่อเราจะได้ป้องกันและระวังตัวนะคะ ในบ้านพื้นที่ที่คิดว่าปลอดภัย จริงๆแล้วคนแก่ล้มในบ้านมากกว่าข้างนอกนะคะ เพราะเราคิดว่าบ้านปลอดภัยเลยไม่ค่อยระวัง ห้องน้ำเป็นจุดอันตรายอันดับหนึ่ง พื้นเปียก ลื่น บางทีใส่รองเท้าแตะก็ไม่กันลื่น หรือไม่ใส่รองเท้าเลย เวลาอาบน้ำ เข้าห้องน้ำกลางคืนมักจะล้มกัน บันไดในบ้านก็อันตรายนะคะ โดยเฉพาะถ้าไม่มีราวจับ แสงไฟไม่เพียงพอ หรือบันไดสูงต่ำไม่เท่ากัน ของใช้ที่วางอยู่บนพื้น เช่น รองเท้า ถุงพลาสติก ของเล่นหลาน สายไฟ เหล่านี้อาจจะทำให้เราสะดุดล้มได้ ในครัว พื้นครัวมักจะมีน้ำ น้ำมันหกราดทำให้ลื่น การปีนขึ้นเก้าอี้เพื่อหยิบของบนตู้ที่สูงก็เสี่ยงต่อการล้มมาก ในสวนหรือลานบ้าน หินที่ไม่เสมอกัน ใบไม้เปียก ดินที่เป็นหลุมเป็นบ่อ สายยางสำหรับฉีดน้ำ ทำให้เดินไม่มั่นคง ในส่วนข้างนอกบ้าน ทางเท้าที่ไม่เรียบ มีหลุมบ่อ ขั้นบันไดที่ไม่มีราวจับ แสงไฟไม่เพียงพอในตอนค่ำ ตลาดนัด หรือตลาดสดที่พื้นเปียกลื่น คนเยอะ เดินชนกัน การใช้ยานพาหนะเวลาขึ้นลงรถโดยสาร รถตู้ ที่มีขั้นสูง หรือเวลารถเบรกกระทันหัน สาเหตุจากตัวเราเอง ใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสม รองเท้าแตะหลวม รองเท้าส้นสูง หรือเดินเท้าเปล่า รีบร้อน เดินเร็ว หรือเปลี่ยนท่าเร็วๆ เช่น ลุกขึ้นจากที่นั่งเร็ว หันหลังเร็ว อารมณ์ไม่ดี เครียด หรือกังวลใจ ก็ทำให้สมาธิไม่อยู่กับการเดิน หรือแม้กระทั่งดื่มแอลกอฮอล์แม้แต่นิดหน่อย ก็ทำให้การทรงตัวแย่ลงได้นะคะ ตอนที่สี่ วิธีป้องกันการล้ม ทำได้ในชีวิตประจำวัน มาถึงส่วนสำคัญที่สุดแล้วนะคะ เราจะป้องกันการล้มได้อย่างไร หนึ่ง ปรับสภาพแวดล้อมในบ้าน <coughs> เริ่มจากห้องน้ำก่อน ติดราวจับข้างชักโครก ข้างฝักบัว ใส่แผ่นกันลื่นในอ่างอาบน้ำ ใช้เก้าอี้อาบน้ำถ้าจำเป็น และที่สำคัญต้องมีไฟส่องสว่างเพียงพอ บันไดต้องมีราวจับทั้งสองข้าง มีไฟส่องสว่าง และถ้าเป็นไปได้ปูพรมกันลื่นที่ขั้นบันได เก็บของใช้ให้เป็นระเบียบ ไม่วางอะไรบนพื้น ทางเดิน เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ในห้องนอน ใส่ไฟข้างเตียง เพื่อเวลาตื่นกลางคืนไปเข้าห้องน้ำจะได้มองเห็น สอง เลือกรองเท้าให้เหมาะสม รองเท้าที่ดีสำหรับคนแก่ ต้องพื้นหนา กันลื่น ไม่ใช่รองเท้าแตะ หรือรองเท้าส้นสูง ส้นของรองเท้าควรสูงไม่เกิน สองถึงสาม เซนติเมตร ข้างในบ้าน ถ้าไม่อยากใส่รองเท้า ให้ใส่ถุงเท้าที่มีปุ่มกันลื่นนะคะ ข้อสาม ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรง เดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายและดีที่สุด เริ่มจากเดินในบ้าน เดินรอบบ้าน แล้วค่อยๆเพิ่มระยะทาง การยืดเหยียด หมุนข้อ จะช่วยให้กล้ามเนื้อและข้อต่อยืดหยุ่น การฝึกยืนขาเดียว เช่น ยืน ยึดโต๊ะแล้วยกขาข้างหนึ่งขึ้น ค้างไว้สักครู่ แล้วฝึกการทรงตัว ไทเก๊กโยคะ หรือการออกกำลังกายแบบนุ่มนวล เหมาะสำหรับคนแก่มาก สี่ ดูแลสุขภาพให้ดี ตรวจตาทุกปี ใส่แว่นให้เหมาะสมกับสายตา ถ้ามีโรคเบาหวาน ความดันสูง ต้องควบคุมให้ดี ตรวจสุขภาพประจำปี เช่น การตรวจกระดูก เรื่องยา ทบทวนยาที่กินกับหมอ บอกหมอว่าถ้ากินยาแล้วเวียนหัว ง่วงนอน ไม่กินยานอนหลับ หรือยาแก้แพ้โดยไม่จำเป็น พฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เดินช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน ลุกจากที่นั่งหรือเตียงช้าๆ นั่งสักครู่ก่อนยืน ใช้มือจับของแข็ง เช่น ราวบันได เก้าอี้ เวลาลุกหรือจะนั่ง เดินในที่ที่แสงสว่างเพียงพอ ถ้าไม่มีก็ให้ใช้ไฟฉายได้นะคะ ตอนที่ห้า เมื่อเราล้มจริงๆต้องทำอย่างไร บางครั้งแม้จะระวังแล้ว เราก็อาจจะล้มได้ เรามาดูกันว่าถ้าล้มจริงๆต้องทำอย่างไร ขณะกำลังล้ม อย่าพยายามยื่นมือไปค้ำ เพราะอาจทำให้ข้อมือหัก ให้ยอมร่วงลงแล้วหาทางหมุนตัว ให้ด้านข้างไปโดนพื้น ไม่ให้หลังหรือหัวฟาดพื้น หลังจากล้มไปแล้ว อย่ารีบลุก อยู่นิ่งๆก่อน ดูว่าเจ็บตรงไหนบ้าง รู้สึกอย่างไร ถ้ารู้สึกเจ็บมาก หรือเจ็บบริเวณสะโพก ขา อย่าพยายามลุก ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือ ถ้ารู้สึกปกติ ให้ค่อยๆลุก โดยหาจุดยึดที่แข็งแรง เมื่อไหร่ควรไปหาหมอ ถ้าเจ็บหัว เวียนหัว คลื่นไส้ อาเจียน ถ้าเจ็บมาก ขยับไม่ได้ ถ้าบวม หรือช้ำ หรือผิวหนังฉีกขาด ถ้าล้มโดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน อาจเป็นเพราะโรคอื่นๆได้นะคะ มาถึงตอนสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราได้คุยเรื่องการล้มของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญจริงๆ สรุปง่ายๆคือ การล้มของคนแก่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันอันตรายได้จริง แต่เราป้องกันได้ด้วยการปรับบ้าน ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ และเปลี่ยนพฤติกรรมให้ระวังตัวมากขึ้น ที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่ากลัวจนเกินไป อย่าเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ให้ออกกำลังกาย ออกสังสรรค์ แต่ต้องระวังตัวให้ดี ตอนนี้ดิฉันอยากให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือผู้ฟังทุกท่านมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ มีใครเคยล้มมาแล้วบ้าง เกิดจากสาเหตุอะไร และทำอย่างไรในการป้องกันตัว รวมถึงบ้านของท่านมีมุมไหนที่รู้สึกว่าอันตราย หรือเคยเกือบล้มมาแล้วบ้าง เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับผู้ฟังท่านอื่นนะคะ ท่านออกกำลังกายอย่างไรเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และสามารถช่วยป้องกันการล้มได้ หากมีวิธีหรือเทคนิคหรือเคล็ดลับดีๆ ท่านสามารถคอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ ประสบการณ์ของท่านอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆได้ สุดท้ายแล้ว หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ ท่านสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา หรือสามารถกดติดตาม กดแชร์ เพื่อนำสาระข้อมูลนี้ไปให้กับคนที่ท่านห่วงใย ดิฉันขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งทางด้านจิตใจและร่างกาย ขอให้ทุกท่านอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี ใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุขอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่อง ในวันที่เราแก่ สวัสดีค่ะ